ถามเองตอบเองเหรอ จะตอบเอางั้นตอบว่าไงสรุปคนไหน
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เบาได้เบา เบาไม่ได้ก็ไม่ต้องเบาพ่อ หนุ่มกรรชัยเล่นแรง ทำแอฟทักษอรเนี่ยช็อต feel กลางรายการ ถึงต้องถามว่าน้องคนไหนคะ เจอคำถามตรงถึงหนุ่มๆ ถึงกับไปไม่เป็น ก่อนจะตอบโสดไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กระแสแรงเกินต้านณเวลานี้นะคะ ก็คงไม่มีใครเกินนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่กาลเวลานะคะไม่อาจทำอะไรเธอได้จริงๆ นับวันนะคะ ความสวยออร่าเนี่ยยิ่งเพิ่มทวีคูณ มักจะมีภาพสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคสวยหวานหน้าเด็ก หรือว่าลุคแซ่บสุดเซ็กซี่ ออกมาให้เห็นผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง หลังจากที่โสดมานานหลายปีนะคะ แฟนๆเนี่ยต่างก็ลุ้นอยากให้คุณแม่คนสวยนะคะ มีรักครั้งใหม่ ซึ่งถูกจับตามองอยู่ไม่น้อยนะคะ ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นคุณแม่แอฟนะคะ สวยสดใสมีออร่า จนถูกเพื่อนสนิทอย่างคุณแม่ชมพู่แล้วก็คุณพ่อหนุ่มกรรชัยนะคะ แซวอยู่เสมอว่า คนมีความรักเนี่ยมักจะหน้าเด็ก และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ทำเอาช็อต feel กลาง ไอ จี มาแล้ว เมื่อคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ โป๊แตกหลุดไม่โสดนะ งานนี้เนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆนะคะ ไม่ต้องหลับต้องนอนค่ะ ลุ้นหาข้อมูลกันสนั่นว่า ใครกันน่าคือคนที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจให้เป็นสีชมพู โดยล่าสุดนะคะ ก็มีตัวแทนหมู่บ้านชวนสร้างความกระจ่างในประเด็นนี้แล้วนะคะ โดยในรายการสามแซ่บทางช่องสามนะคะ ดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยา และก็แอฟทักษอร โดยสัปดาห์นี้นะคะ เชิญพระเอกและก็นางเอกดังนายณภัทรและก็แต้วณฐพร มาพูดคุยกับละครดังแคนนะคะ ที่มีสาวแอฟทักษอรเนี่ยร่วมแสดงด้วย งานนี้พ่อหนุ่มกรรชัยเล่นแรงทำแอฟทักษอรนะคะช็อต feel กลางรายการ น้องคนไหนเจอคำถามตรงถึงหนุ่มๆโสดไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว งานนี้นะคะมีอึ้งถึงกับไปไม่ถูกเสียอาการหนักมาเช็คสถานะหัวใจแอฟทักษอร หลังจากที่หลายคนนะคะสงสัยกันมานานถึงสถานะหัวใจของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะว่าตอนนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีหนุ่มๆเข้ามาช่วยดูแลหัวใจ หลังมีภาพดูสนิทสนมกับดาราหนุ่มรุ่นน้องนนกุลหรือว่านนชานนท์สันตินธรกุลนะคะ แถมยังมีข่าวโยงไปถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วย โดยช่วงท้ายของรายการนะคะ คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยถามถึงความรักของทั้งนายณภัทรกับนางเอกสาวใบเฟิร์นนะคะ รวมถึงความรักของแต้วณฐพรกับไฮโซไนประไนก่อนจะวกมาถามคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ ถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ถามแม่แอฟว่าสรุปตอนนี้คนไหนทำให้แม่แอฟนะคะ ถึงกับอึ้งแล้วก็นิ่งไป ก่อนแม่แอฟนะคะ จะตอบว่าจากคนไหนก็อยากมีบ้าง อยู่ในบรรยากาศขนาดนี้ in love กันขนาดนี้ จากนั้นนะคะ แม่ชมเนี่ยก็ทักว่าตอบไม่ตรงคำถาม ทำให้คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ถามย้ำว่าตกลงเป็นคุณพิธาหรือว่าใคร แม่แอฟนะคะ จึงหันมาตอบว่าพ่อเล่นแรง คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ จึงถามว่า ตอนนี้ข่าวลือแรงมากตกลงยังไง และแม่แอฟนะคะก็ตอบแค่ว่า ประเด็นก็แค่ข่าว หนุ่มกรรชัยนะคะ จึงถามต่อว่าแล้วน้องล่ะ แม่แอฟเนี่ยจึงถามกลับว่าคนไหน เอาสิแม่ตอบแบบนี้เนี่ยก็ทำเอาช็อต feel สิคะ สรุปน้องที่เข้ามาจีบเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะแม่แอฟ งานนี้นะคะก็ทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยจึงต้องถามถึงนนกุลนะคะ ด้านแม่แอฟเนี่ยก็ตอบว่าคนนั้นเป็นพระเอกอีกเรื่อง ด้านแม่ชมพู่นะคะ จึงช่วยถามว่าพระเอกในชีวิตจริงอะใคร คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ยิงคำถามว่า ตอนนี้เนี่ยยังโสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แม่แอฟนะคะ ไม่ตอบแค่พยักหน้านะคะ แล้วก็บอกว่าทำไมถามละเอียดจังเลย คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ จึงถามอีกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนมาจีบไหม และโสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ด้านแม่แอฟนะคะ ก็ตอบว่า หนึ่งร้อย บ้างไม่ หนึ่งร้อย บ้าง แม่ชมนะคะ จึงช่วยพูดว่าอะไรที่แม่มีความสุขเราก็พร้อมช่วย support ค่ะ
ถามเองตอบเองเหรอ แต่ตอบเอางั้นตอบว่าไง สรุปคนไหน
จะคนไหนก็อยากมีบ้างอยู่ในบรรยากาศขนาดเนี้ยเขา in love เป็นขนาดนี้
คนไหน
ตอบไม่ตรงคำถาม
เออตอบไม่ตรงคำถามอะเออ ยังไงเนี่ย
กวางทองเขาเป็นคนแบบนี้
ตกลงจะเป็นคุณพิธาหรือคุณพิธานหรือใคร
พ่อเล่นแรง
ตกลงยังไงเนี่ยตกลงตอนนี้ข่าวลือก็แรงมากเลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็อันนั้นก็ข่าวค่ะ
เป็นข่าวนะ
ค่ะ
โอเค แล้วน้องล่ะน้อง น้อง
คนไหนคะคนไหนคะ
<laughs> นนกุลนนกุลอ่ะเป็นยังไงฮะตอนนี้
ค่ะ อันนั้นพระเอกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
พระเอกเหรอคะเรื่องนี้แอฟไม่มีพระเอก
พระเอกในชีวิตจริงอ่ะพระเอกในชีวิตจริงอ่ะ
เออเออแม่ก็ช่วยหน่อยนะ
ก็แม่ไม่ช่วยเคาะให้สักท
ไม่เกี่ยวเลย
ี มาหลายปีแล้ว
ยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ทำไมถามละเอียดจังเลยอ่ะ
มีคนมาจีบไหมตอนนี้ถามจริงแม่
อย่ามองผมอย่ามองผมอย่ามองผมผมไม่รู้
ก็อยากจะโกหกพี่หนุ่มนะแต่ว่านายเขามองเหมือนแบบ อยากโกหกนะผมรู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ นายรู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่าอย่าไม่รู้อะไรเลยไม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ลอยบ้างไม่ลอยบ้างลอยบ้างไม่ลอยบ้าง แม่เขาไม่ห้ามหรอกใช่ปะ
ก็อะไรก็ถ้าแม่มีความสุขเราก็โอเคเรา support เออ
ถ้าวิเคราะห์ตามบทสัมภาษณ์ของแม่แอฟนะคะ ก็พอสรุปได้ว่าความสัมพันธ์กับคุณพิธาเนี่ยก็แค่ประเด็นข่าวที่มีการจับจิ้นกันนะคะ ส่วนหนุ่มนนกุลนะคะ ก็แค่พระเอกอีกคนที่ร่วมแสดงละครด้วยกันค่ะ แต่ที่ทำเอาช็อต feel นะคะ ก็คงจะเป็นหนุ่มรุ่นน้องอีกคนค่ะ ที่แม่แอฟนะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อ แถมงานนี้นะคะ แม่เนี่ยยังแย้มว่าสถานะหัวใจตอนนี้นะคะ ไม่โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม่พูดแบบนี้นะคะ ก็คงมีคนที่กำลังคุยๆอยู่ใช่ไหมคะมามีแอฟแต่ที่แอดแล้วก็แฟนๆนะคะ อยากรู้เนี่ยก็คือหนุ่มรุ่นน้องอีกคนเนี่ยจะเป็นใครนะและจะใช่คนที่มาทำให้หัวใจของมามีเนี่ยโสดไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะ งานนี้นะคะก็คงต้องตามลุ้นและก็ตามเชียร์กันต่อละค่ะว่าหนุ่มคนไหนเนี่ยคือคนที่มานั่งในหัวใจคุณแม่คนสวยค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ